พูดเนาะ มันเป็นผลพวงจากปุ๋ย
ครับครับ
ที่เราใช้ไปฉีดพ่นองุ่น แล้วตรงเนี้ยค่ะ มันมีมะละกอพันธุ์สายพันธุ์อะไรคะพี่สมนึก
อันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์ฮะ
สายพันธุ์ฮอลแลนด์ มีทั้งมะละกอ มีทั้งมะนาว
มะนาว ก็เลยเอาลองมาฉีดไอ้มะละกอดู
ตรงนี้ฉีดพ่นไปกี่ครั้งแล้วคะพี่
อันนี้สองเที่ยวครับ เพราะว่ามันฉีดแบบว่าก็ทีหน่อยเพราะมะละกอเป็นพืชที่อ่อนแอ
อืมอืม
แล้วก็มันอ่อนแอต่อพวกโรค พวกไวรัสอะไรพวกนี้
ค่ะ
เพราะว่าปัญหามะละกอมีพวกไวรัส ที่จะมาทำให้ เนี่ยต้นมะละกอเสีย ส่วนใหญ่ คนปลูกมะละกอจะกลัวไวรัสมากกว่าที่จะปลูกไม่ได้ดีนะ
อืม ค่ะ
เพราะไวรัสมันเล่นงานอ่อนแอ
แถวแถวนี้ก็ จะมีแปลงของพี่สมนึกเนาะมะละกอ
อันนี้ลองดูครับลองปลูกดูว่ามันจะได้ดี
อันนี้แค่ลองเล่นๆนะคะ ลองเล่นๆสายพันธุ์ฮอลแลนด์ แล้วอย่างอันเนี้ยค่ะพี่จะเก็บได้อีกใช้เวลาอีกเท่าไหร่ถึงจะเก็บได้คะ
มะละกอนี่มันก็อาทิตย์นึงเก็บทีครับ ฮอลแลนด์อย่างเดียวเนี่ยตอนนี้โล12 บาท แต่สวยเนาะ
อืม
12 บาทก็รวยแล้วมะละกอ10 บาท แต่ว่าจะก็เลยมาลอง ที่มาแย่อย่างเงี้ยกลางอยู่เนี่ยทีนี้มะละกอเขาโตกันหมดแล้วนะที่ไป ที่ผม
โอ้ยพูดได้นะคะ
นี่ก็รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างเลย ยังไม่เคยลองแบบ แต่ เป็นเจ้าสี่แยกที่กำลังทำทาง ก็อื่นเจ้าอื่นก็หมดแล้ว ผมที่อาจจะผมแปลงน้อยยังไม่รู้ผมไม่เคยลอง นี่คือแต่ว่า นี่ไงแปลงที่ลองจริงๆแล้วฉีดมะนาวไปด้วย เนี่ยมะนาวเนี่ยแล้วเราก็จะลงส้ม แล้ว เราส้มมาไม่ทันก็เลยลงมะนาว
คนไปช่วยเลยนะ
มะละกอแล้วติดลูกระดับนั้นแล้ว
ดูความดกของมันนะครับ ดกมาก
2 เดือนเนี่ย2 เดือนก็ไม่ดอก
ต้นเตี้ยก็อ๋อ
2 เดือนมันมีดอกแล้วถ้าเราดูน้ำ เดือนเนี่ยอารมณ์ความ จริงๆแล้วถ้าปุ๋ยดียาดี7 เดือนก็เก็บได้แล้วคนเรา ไม่ได้ก็เดือนดี
โอ้
ถ้าไม่ดีก็ประมาณ8 เดือน9 เดือน
จ้ะ
แต่แปลงล่างเขาปลูกก่อนผมแล้วนะ ใกล้สี่แยกจะเห็นอยู่ขวามือ แปลงเจ้าของร้านอยู่ร้านค้าน่ะ นั่นก็รู้จักกัน นั่นน่ะเขาปลูกก่อนผมน่ะลูกจะไม่สุกเลยน่ะแล้วเหลืองหมดเลยไหมน่ะ แต่ของผมเนี่ยเป็นไง
อืม
จะมีเก็บมีกินน่ะ
ใช่ใช่เนี่ย
แต่ว่ามันเป็นแปลงทดลอง
อืม
ลองผมหน่อยดิเฮ้ยผมมานักทดลองอยู่แล้วอะไรมาดีก็ลองจะลองมะนาวก็เลยไงมะละกอผมก็ยังไม่โทรมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวต่อไปได้
แต่เจ้านู้นโทรมหมดอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวต่อไปได้มาถ่ายทำมะละกอมะนาวส้ม
ไม่ ถ้าได้ มะละกอจริงๆแล้วนะถ้าวงการมะละกอถ้าได้มะละกอยาดีนี่นะ
ค่ะ
ยาแม่งไปได้ยาวเลยเพราะมะละกอ
อืมอืม
ทุกคนทำได้
จ้ะ
แต่ไม่ได้ดี มะละกอเป็นพืชที่ว่า
นี่คือ
มันโดน
YIC ครับ
น้ำฝนเยอะจัดก็ไม่ดีมะละกอ
แล้วเขาได้บำรุงอะไรหรือเปล่า
โอ้โห บำรุงที่ค้างคาวบำรุงปุ๋ยอะไรเยอะแยะยาเยอะก็ฉีดเยอะแยะ
ทุกอย่าง อืม
ผมก็ยาเหลือๆยางุ่นก็ไม่ฉีด
เออ
น้ำก็ให้ นิดหน่อยไม่ได้มากมายเลย
จ้ะ
เพราะว่ามัน
ปล่อยมันตามภาษาไปเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้จริงจังอะไรกับมันใช่ไหมคะอืม
มันไม่ได้ซี ไม่ได้ซีเรียสมันก็ได้บ้างเสียบ้างก็แต่มันก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราแวะไปดูแปลงที่พี่สมนึกบอก
มันก็ได้ให้
นี่ฉีดเล่นๆนะเนี่ย
สี่แยก ฉีดเล่น
แต่ว่า มันได้ตอนหลังไงยาเนี่ยทีนี้ว่าถ้ามันได้ฉีดต้องเริ่มพวกนี้นะ
ๆอืมค่ะ
เริ่มเล็กๆเนี่ยเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยมันจะดีนี่
ใช
ขาด่คอเพราะว่า ตอนนั้นขาดน้ำก็เลยขาดคอ
อืม
เนี่ยที่ขาดคอเพราะขาดน้ำนั่นนะ
อ๋อพี่สมนึกกำลังจะสื่อให้เราฟังว่าถ้าได้ตั้งแต่เริ่มอนุบาลเนี่ยมันจะสุดยอดยิ่งกว่านี้อีกอะค่ะ เนาะต้องยอมรับของเขาดีจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปแวะดูแปลงที่พี่สมนึกว่าเขาปลูกมาก่อนเขายังไม่ได้ผลผลิตเนาะแถมอะไรนะโทรมด้วยใช่
นี่คือ YIC
ซ้อม
ไหมคะโทรมด้วย
กำลังจะตาย
นี่แหละไม่เชื่อไม่เชื่อพี่สมนึก โอ
อย่า
โอเค
เคค่ะ
ว่างั้นเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่เชื่อเราจริง
ค่ะ
อย่าหาว่าอย่างว่าพวกนี้มันเกษตรกรต่างคนต่างแข่งกันนะ
ใช่ใช่
ไม่มีใครเชื่อใครหรอก
ใช่
แล้วบางที
แต่น้อยคนในที่แบบจะเอ้ยใช้อะไรดีแล้วบอกต่อส่วนมากก็จะหวงสูตรกันเนาะ จะไม่ค่อยบอก
บอกก็บอกส่วนใหญ่จะบอกก็บอกไม่หมดหรอก
จ้ะ
บอกได้เสียไม่ได้ถ้าไม่เพื่อนจริงๆ
อืม
บางทีเพื่อนกันก็ยังกักกันนะ เกษตรกรนะเกษตรกรไทยเป็นงั้นวะ
อืมเนี่ยแหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
ก็เลยอย่างเงี้ยมันก็เลยลุ่มๆดอนๆกัน
ใช่ใช่
เพราะส่วนใหญ่
น่าจะช่วยกันส่งเสริมอันนี้ได้กินฮอลแลนด์แล้วค่ะ
ส่วนใหญ่มัน อันนี้ปลูกไว้ดูเล่นแล้วก็เลยไปลองด้วยจะลองปลูก
จากไร่เลย นี่เป็นไงล่ะปลูกไว้ดูเล่นแต่ได้ผลผลิตนี่ ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันกลางเดือนมกรานะคะไร่องุ่นแล้วก็อันนี้เป็นผลพวงที่ ปุ๋ยเหลือเอามาฉีดเล่นๆน่ะทั้งนั้นเนาะ
ครับครับ
โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
ครับผม